ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยที่ยังคงทำสถิตินิวโลต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีจังหวะเด้งได้บ้างเนี่ยนะคะ เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตพลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ พันสองร้อยแปดสิบ แถวๆนั้นดูจะลงไปทดสอบแล้วก็สู้กลับมาได้รอบหนึ่งละ พอจะมองเป็นแนวฐานที่มั่นของตลาดหุ้นไทยรอบนี้ได้ไหมฮะ
ครับ เราก็เชื่อว่าการกลับตัวของ SET Index เนี่ยจะอยู่ในระดับแถว หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าโดยส่วนตัวก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้นักลงทุนเห็นภาพก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาดูแล้วมีหลายกลุ่มที่เริ่มเห็นความแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ โดยกลุ่มที่มีความแข็งแกร่งกว่าตลาดเนี่ยแรงผลักดันทางพื้นฐานมาจากอะไร ก็ต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงของการรายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนสุดท้ายหรือสามสิบวันสุดท้ายของการประกาศผลประกอบการเนี่ยเราเห็นการปรับประมาณการกำไรขึ้นค่อนข้างจะเยอะในหุ้นหลายกลุ่มนะครับ อันนี้ได้แก่กลุ่มสื่อสารนะครับ กลุ่มของทางด้านบรรจุภัณฑ์นะครับ กลุ่มการแพทย์ก็ดูมีแนวโน้มที่ดีนะครับ รวมไปถึงกลุ่มอาหารด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านั้นมีการปรับลดลงมาตลอดเนี่ย ก็มีสัญญาณของการปรับประมาณการกำไรขึ้น ดังนั้นต้องบอกว่าถ้ามามองแล้วภาพในประมาณทั้งสี่กลุ่มเนี่ยครับ อาจจะมีกลุ่มที่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวได้ดีกว่าตลาด หรือว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาประคองตลาดได้ในช่วงเวลาตรงนี้ครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์เราคิดว่าจะอยู่ในโหมดกลางๆนะครับ ก็คือไม่ดีไม่แย่ครับ ก็การปรับตัวลดลงเป็นโอกาสในการซื้อเพียงแต่ว่าขึ้นก็อาจจะไม่ได้ไกล ดังนั้นภาพของกลุ่มธนาคารเองก็อาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรลงซื้อขึ้นขายครับ ก็อย่าไปมองตลาดมากนัก ผมคิดว่าเรากำลังจะบอททอมในเร็วๆนี้ครับ เพียงแต่ว่าอย่าไปซีเรียสมากกับเรื่องของว่าจะเป็นที่ระดับดัชนีเท่าไหร่ แต่ให้มองมากกว่าว่าตอนนี้อะไรบ้างที่เริ่มน่าสนใจ อะไรบ้างที่เริ่มมีสัญญาณเชิงบวกครับ
ฮะ
ค่ะ ในกรณีของกำไรบริษัทจดทะเบียนล่ะคะในภาวะที่เศรษฐกิจสุ่มเสี่ยงแบบนี้ การเติบโตอาจจะชะลอตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนนี่เรากังวลใจด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่กังวลครับต้องบอกว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยกำไรสุทธิเองน่าจะผ่านจุดที่แย่สุดเนี่ยหรืออาจจะกำลังผ่านนะครับ
อืม
คือถ้ามาดูแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของเราในช่วงปลายปีที่แล้วต่อต้นปีเนี่ยค่อนข้างที่จะซอฟต์นะครับ หลักๆเลยก็มาจากการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่มันล่าช้านะครับ
ครับ
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่ทำไมภาพของการเมืองเนี่ยมันกระทบตลาดเยอะ เพราะคนก็กลัวครับว่าตอนนี้งบปีหกแปดเนี่ยกำลังเข้าสภานะครับ แล้วสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นกับการยุบพรรคก้าวไกล เอ๊ะ แล้วมันกระบวนการตรวจสอบงบทำงบดูรายละเอียดของกมธ.จะสะดุดไหมนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดกับคุณเศรษฐาเนี่ย เอ๊ะ แล้วมันจะเป็นปัญหากับการผลักดันเศรษฐกิจ ซึ่งวันนี้เริ่มเห็นโมเมนตัมการฟื้นแล้วเนี่ยจะสะดุดหรือเปล่า ดังนั้นผมคิดว่าก็เลยทำให้ตลาดกังวล แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าผ่านไปสักประมาณหนึ่งเดือน งบปีหกแปดเสร็จแล้วถึงตรงนั้นเนี่ยครับ จะยุบพรรคหรือว่านายกจะเปลี่ยนคนเนี่ยผมคิดว่าผลต่อตลาดเองจะมีน้อยลงไปเยอะมากๆแล้วนะครับดังนั้นก็เรามองว่าภาพตรงนี้สำหรับเรื่องของตัวประเด็นการเมืองอาจจะไม่ได้กดดันเท่าไหร่ทีนี้เมื่อผ่านจุดนั้นไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าผลประกอบการจดทะเบียนเองที่น่าจะเห็นการเร่งตัวของการเบิกจ่ายในช่วงไตรมาสสามนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายๆอย่างในช่วงไตรมาสสี่แล้วก็รวมไปถึงไซเคิลดอกเบี้ยขาลงซึ่งจะเริ่มต้นในปีนี้ไปถึงประมาณช่วงปีหน้าทั้งปีเนี่ยอันนั้นก็จะเป็น
ครับ
upside หนึ่งที่ช่วยทั้งเรื่องของตัวผลประกอบการแล้วก็ภาพเศรษฐกิจนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองแล้วตรงนี้เราไม่ได้กังวลกับเรื่องของตัวผลประกอบการครับ
ครับ อีกไม่กี่วันครับ หนึ่ง กรกฎาคมตลาดทรัพย์จะปรับเกณฑ์การซื้อขายโดยเฉพาะเรื่อง Uptick Rule นี่ที่ปรับความเข้มงวดในเรื่องของการทำ short sell อันนี้จะสร้างบรรยากาศที่ดีในตลาดหุ้นได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าก็น่าจะสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้ามันเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นไปอีกเพราะตอนนี้ถ้าไปติดตามดูก็จะเห็นว่ามันมีความเคลื่อนไหวของนักลงทุนที่เริ่มพยายามที่จะเรียกร้องตลาดหลักทรัพย์นะครับว่า Uptick Rule ก็มาแต่ว่าสิ่งที่หลายคนเองพยายามจะไปขอเพิ่มเติมกันแล้วตอนนี้เห็นมีการรวมกลุ่มกันนะครับส่งข้อมูลแล้วแชร์กันก็คือว่าอยากจะเรียกร้องให้ตลาดทรัพย์เองเนี่ยใช้มาตรการเหมือนตลาดหุ้นเกาหลีนะครับก็คือการบังคับให้หยุดการทำ
อืม
short sell ไปสักระยะเวลาหนึ่งนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าสิ้นสุดจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าผลกระทบมีหลายส่วนหลายกลุ่มแล้วก็
ครับ
ในมุมหนึ่งมันก็อยู่ในโหมดของการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นผมคิดว่าก็น่าจะเป็น upside ของตลาดได้ครับดังนั้นไม่เกิดก็ไม่ได้แย่ครับแต่ถ้าเกิดผมคิดว่าก็จะยิ่งเป็นปัจจัยบวกครับดังนั้นเรามองภาพตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยความผันผวนหลายๆอย่างน่าจะเริ่มลดน้อยลงแล้วก็ภาพเชิงบวกน่าจะเริ่มเห็นได้ชัดมากขึ้นครับ
ฮะ
ค่ะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะ เราไปมอง selective buy ในการลงทุนในตัวหุ้น พอจะมีตัวหุ้นที่จะจดเป็น list เอาไว้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็โดยหลักๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เราใช้คำว่าขึ้นซื้อลงซื้อนะครับแต่ว่าวงเล็บเพิ่มได้นิดนึงครับคือขึ้นน่ะซื้อน้อยหน่อยลงอ่ะซื้อมากหน่อยนะครับ
อา <chuckles> ค่ะ
อา
โดยกลุ่มที่เราสนใจก็คืออาหารสื่อสารการแพทย์บรรจุภัณฑ์และก็อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็อาหารที่เราชอบเนี่ยเราคิดว่าเรากำลังเห็น
<laughs>
super cycle ของการฟื้นของราคาสินค้าเกษตรที่มาจากเรื่องของการเข้าสู่ลานีน่านะครับเราเคยเกิดอย่างนี้มา
ครับ
สองสาม ครั้งแล้วเราคิดว่าภาพนี้บวกกับทางด้านของตัวเบทาโกรนะครับ ซี พี เอฟ แล้วก็ทางด้าน ที ยู นะครับสื่อสารเราคิดว่าในรอบนี้หุ้นใหญ่เด่นอยู่แล้วครับแต่ว่าหุ้นกลางๆหลายๆตัวเนี่ยการใช้จ่ายภาครัฐรวมทั้งการที่หลายๆองค์กรเนี่ยจะเริ่ม transform สู่การเป็น เอ ไอ มากขึ้นเนี่ยก็น่าจะบวกกับทางด้านตัว Synnex แล้วก็สามารถนะครับการแพทย์เราชอบ บี ดี เอ็ม เอส ครับส่วนบรรจุภัณฑ์เราชอบตัว เอส ซี จี พี ครับดังนั้นลองทำการบ้านจากหุ้นเหล่านี้ครับ
โอเค ได้เลยครับ ชอบฮะ ขึ้นซื้อลงซื้อนะครับ ช่วยๆกันซื้อไป คุณกิตพลขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
<chuckles>
นี่มุมมองของคุณกิตพลจาก
อา
ยู บี เค เฮียนะครับ
ค่ะ